สวัสดีครับ อยู่กับสองเติงศักดิ์ทีมงานบานักสปอร์กินนะครับมาฮอดเฮือนเราซ่านแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหาพ่อครับ เป็นยังไง ให้ เบิ่งพ่อเฒ่าจะดีใจบ่ สวัสดีครับ โอ้
ไอ้ละมารถได้
เอามารถอ้ายองหนึ่ง
ฮะ
มารถอ้ายองหนึ่ง
ไอ้อ้ายเคย ฮะอ้ายอ้ายเคย
ฮะ ไอ้ไส้
ฮะ
ไอ้ไส้
ใช่ใช่
แม่นอยู่เราอยู่ร้อยเอ็ดไหม
ใช่แล้วอยู่ใช่ละ
เราไปแล้ว
ฮะ
เราไปแล้วมาส่ง
บ่พอมาเฮือน ฮะ
ให้สภามาอยู่ดอก
ใช่ละโคง
เอาลงแล้วว่ามีหยัง เอาเตสภามาเอาเตสภามา
ฮะ บ่
ไม่หยังเอากระเป๋าไว้เดียวมา
แม่ไปตลาด ไปถ่ายบัตร
ถ่ายบัตรยังเหมือนนี้เหมือนนี้เขาเปิดอยู่บ่
ถ่ายบัตรวีวี กินข้าวแล้วบ่
ฮะเป็นไง
ฮะ
สบายดี
กินข้าว
ฮะสบายดีอยู่บ่
เออ
ไปตึกแฮอยู่บ่
ว่านไปหน้าอยู่
บ่
ดึกเห หากินข้าวอยู่เลย
ขี้เขาเราบ่เจ้า
กินเลย
อยู่จั่งใดนี่
ตอนนี้ ขาไก่
ฮะขาไก่มาสิ
ฮะ ขาไก่เมื่อเช้า
ไก่หลายอยู่บ่
หลายอยู่
ฮะสิเอาไปกรุงเทพฯนี่
คือว่าเห็นมา มันจะมาหับอยู่บ่
มาอยู่สิมาครับอยู่
ฮะ
มาอยู่ เราไปเฮือนไอ้จ้อน
หืม
เราไปเฮือนไอ้จ้อน
ไป
เฮือนไอ้จ้อน
สิไปหยัง
บ่ ไอ้ที่มาส่งอ่ะเราไปเฮือนไอ้จ้อน
บ่มันหมู่กันบ่
แม่นนะ
คนร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด เพิ่นไปโดนหรอบ่ไปตลาดนี่
ไปโดนแล้วโทรไปเจอแล้วมันเฮ็ดหยัง
คือบ่ล้างจักเทื่อในรถนี่ขี่อย่างเดียวเบิ่งนี่สภาพรถ
เดี๋ยว
ขี่อย่างเดียวมึง บ่เคยล้างรถจักเทื่อ
ฮะ
ขี่รถจั่งใดบ่ล้างรถนี่มึง
บ่ได้ล้างแล้ว
โอ้ โซ่ยานก็บ่เค็ง
หึ
โซ่ยานก็บ่เค็ง
มันสิซื้ออันนี้ ซื้อรถข่วงมาใส่
มันสิพาลงคลองแล้วซื้อรถพ่วง
ฮะ
ซื้อรถพ่วงมันพาลงคลองแล้ว
บ่ได้ลง
โอ้ยบ่ได้ลงจั่งใด
บ่ได้เสียเลยรถ บ่ได้ต่อทะเบียนเลย
บ่ได้ตัวสร้างตั่วรถอยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปขี่ในเมือง
บ่ได้ขี่อยู่บ้าน
เอาขายถิ้มแล้วบ่รถคันนั้น
ขายแล้ว
บ่จักบาท
แม่งขาย
ขายจักบาท
ขายเก้าร้อย
ขายเก้าร้อย
อืม
โอ้เนาะ บ่ได้ไปไสบ่
ฮะ
บ่ได้ไปไสบ่
บ่
คือบ่ไปไส
ฮะ
บ่ไปไส
อิหยังก็
คือบ่ไปไสบ่ได้ไปไสบ่
บ่ จะเขาสิ
อยู่
เขามาส่วนไง
ชวนไปไส
เขามาส่วนไปเห่อยอมาดองสูก
โอ้บ่ต้องไปดอก
ไปไปแล้วไปแล้วมันบ่ได้
ไปแล้วมันเมื่อย
เมื่อก่อนนี่ไปแล้วมันบ่ได้
บ่พอสิได้ดอกเมื่อยซื่อ เมื่อยซื่อไปน่ะ
แต่ว่าหูว่าซื้อหูไม่พอ
อืม
เอามาใส่
ซื้อหูอยากได้หู
เอาเงินมาเลยสิไปซื้อหู
มันบ่ยากหรอกเจ้าไปซื้อได้อยู่บ่ เจ้าไปซื้อไสกันทรลักษ์มีอยู่บ่
บ่
บ้านเรามันมีอยู่บ่
บ่บ่บ่มีบ่มี บ่ไปตรวจไปตรวจอีก หูผมไม่ได้ยิน
ฮะ ตรวจดิ รถมันยังขี่ได้อยู่บ่นี่
ฮะ
ฮะได้เติมลมจักเทื่ออยู่บ่นี่รถ
เติมแล้ว
โอ้เนาะ
กินข้าวดิล่ะ
กินข้าวยัง กินมาแล้ว กินมาแต่แต่ร้อยเอ็ดพู้น
เข็มขัดก็โอ้ยเข็มขัดตุ๊ดถิ่มหมด
โอ้ ส่ำนี้ล่ะใส่คักแน่แท้
เอาเข็มขัดพอไปนี่พอซื้อใหม่
ใส่ยังดีแท้เข็มขัด
โทรไปถามแม่เบิ่งได้ถ่ายรูปแล้วบ่
ไปโทรไปถามเขาเฮ็ดหยังเวลาเขาสิมาสิมาตั่ว
บ่ เขาถาเขาได้ถ่ายแล้วบ่
ฮะ
เขาได้คิวแล้วบ่
โอ้ยสิได้ตั่ว
มังลุงนี่ เขาได้คิวแล้วบ่
จักแหล้วบ่รู้นำเขาแล้ว ไปรถไผ
ฮะ
ไปรถไผ
แต่ก็
เขาไปรถไผ
รถบ่เตี้ย
บ่
รถบ่เตี้ย
สวนบักทุเรียนเพิ่นงามอยู่บ่
งามเลยเนาะ
บ่พาไปเบิ่งแหน่
อืม
พาไปเบิ่งแหน่ห่าได้
ก็เบิ่งก็จังแม่มาดิ
มี เอ้า ห่ามีทุนได้มาลง
ฮะ
ห่ามีทุนได้มาลงเนาะ
ซื้อให้ก่อน
เขาสิซื้อให้ โอ้
ให้กำลังได้สามได้เงินพอ แสน แสนห้า
อยู่บ้านคือมีเงิน
ฮะ
อยู่บ้านคือมีเงิน
มีเนาะเขาขายมันขายบักแตงพูดมึงเที่ยวบักแตงเต็มเลย พูดบักแตงเก็บมาว่า
ป๊าด พี่น้อง ขนาดอยู่บ้านยังมีเงินแสนเนาะ ไปหาอยู่กรุงเทพยังบ่ทันได้มีเงินแสนอยู่พี่น้อง คักบ่คัก
ใช่ว่าโอนเงินไม่แม่
ก็โอนให้แล้วในบัญชีก็ไปกดเอาติ
นั่นแหละแพงไป
กดให้
ฮะ
เลาซื้อเสื้อผ้ามาให้
ใช่หรอ
นั่นล่ะ ไปตลาดนั่นล่ะ ให้เอื้อยเลาซื้อเสื้อผ้ามาให้
ชื่อยังเสื้อผ้าลาย
เอ้า อยากให้ใส่ตัวใหม่เนาะ บ่อยากให้ใส่ตัวเก่า เป็นใด ดีใจอยู่บ่
ฮะ
ดีใจอยู่บ่ลูกมาหา
มาดีใจเนาะ
เอ้า ถ้าลูกบ่มาหาเป็นจั่งใด
มาหามาหากินเหล้ากินเบียร์แช่แช่บ่เป็นตาบ่จำเป็น
อยู่ไส <laughs> กินเหล้าอยู่ไสเจ้าก็เว้าไปเนาะ
บ่ค่อย บ่ค่อย ฮะ
เจ้าก็เว้าไป
แต่ก็
เจ้าก็เว้าไปกินเหล้าอยู่ไส
นั่นแล้วกูมากูเชื่อเว้ยมันลวงไปเรื่อยๆ
เอ้า ร้อนอยู่บ่อยู่บ้านนี่
ฮะ
ร้อนอยู่บ่
ฮ้อนดิ
อากาศ ไสว่าฝนตกมื้อสองมื้อที่ผ่านมา
ฝนตก ฝนตกมือเดียวตกบ่แห้ง ตกมือแมวสาตาย
บ่
อืม
ตกมื้อเดียว
อืม ตกบ่ฮอดหน้า
บ่ฮอดซ้ำ ฆ่าไก่เฒ่าบ่ฆ่า
บ่แล้วไก่เบาดิ แมวเฮ็ดข้าวปุ้น ลงมากินข้าวปุ้น
บ่ ว่าต้มก๋วยเตี๋ยวต้มก๋วยจั๊บ
ฮะ
สั่งเอื้อยว่าต้มก๋วยเตี๋ยวต้มก๋วยจั๊บอยู่ ซื้อเส้นมาเฮ็ดกิน ซื้อเส้น
มาแล้วบ่ แม่
จักแหล้วบ่รู้
ฮะ
บ่รู้
คือว่าโทรไป
เดี๋ยวก็มาดอก มา บ่เกินค่ำดอกบ่เกินค่ำ
ฮะ แล้วก็
บ่เกินค่ำดอก เดี๋ยวก็มาดอก ช่วงบ่ายบ่ายเดี๋ยวก็มา
โอ้คำแม่ก็ มาเที่ยง สี่โมงสี่โมงกว่า
เที่ยง มันก็ลมดีปานนี้เด้อ
ไปพากันซื้อรถ
ซื้อรถจั่งใด
รถไปกับคือเขาดี
อยู่ไสเงิน
ฮะ
อยู่ไสล่ะเงิน
โอ้ก็ใส่งวดดอกคู่เดือนมันเขาเขายังเฮ็ดได้
เฮ้อ
เงินเดือนสองหมื่น
โอ้
ครับ ค่าบ้านหมื่นหนึ่งค่างวดรถห้าพันงวดละห้าพัน
อืม ป๊าด บ่มีดอกงวดละห้าพัน มีแต่หมื่นสองหมื่นเอ็ด
ฮะ
มีแต่หมื่นสองหมื่นสามแหล้วซุมื้อ รถมันแพงซุมื้อ
บ่
เบิ่ง ค่าครองชีพแหน่อีพ่อ
คันละสามหมื่นก็มีตัว
โอ้ย ออกมาหยัง ออกมาซ่อมบ่คันละสามหมื่น
เกี่ยว
ซ่อมหลายกว่าขี่เอ้
ออก ออกมาปี
ออกเดะ
ออกมาปี
มันบ่คุ้มแหล้ว ลมวีวีอยู่นี่ ลมดีปานนี้ตั่ว
ฮะ
บรรยากาศลมดีปานนี้ตั่ว
ลมดีมื้อนี้มื้อนี้ลมมื้อบ่ลมเลย
ลมวีวี
มื้อนี้ลม
ข้อยมาคือลมแท้
ลมแต่เมื่อคืนนี่
อ้อ
ลมเลย
สิกินหยังอยู่บ่
ฮะ
สิกินหยังอยู่บ่
บ่ แมวมา
คือว่า เอ้า อยากกินหยัง
แมวมายังสิกิน
หึ อยากกินกุ้งอยู่บ่
กุ้งมีอยู่
ฮะ เลาซื้อมาแล้ว
ฮะ
เลาซื้อมาแล้ว
บ่เดี๋ยวเขาหนึ่งไว้
บ่
ลูกก็มาอยู่ กุ้งใหญ่บ่
บ่แหล้ว หยังมาแหล้วข้อย เอาแต่กระเป๋าใบเดียวมา
ฮะ เอามาสิซื้อให้มันได้มันจะหาอะไร
อ้าเสียงหลาย
หาอะไรมันหา ห้าห้ายี่สิบห้าสองแสนห้าหมื่น สองแสนห้าหมื่น จ่ายไปละแสน แสนห้า ยังอีกแสนหนึ่ง หาเงินมา
อ้า
แสน
คักแท้เนาะ
ชื่อไว้ลูกด้วย
โอ้ เสียงคักหยังแหน่
ปลูกมันบ่เป็นมันตายหมด
มันสิปลูกเป็นบ่
มันแหลง นี่ละเจ้า
ไร่โนนเนาะ
ให้สื่อให้จำ อยู่หน้าบ่ได้ปลูกเลยหกหมด
ปล่อยโลดอยู่นา
ปลูกอยู่นี่บ่เป็นตายเบิดน่ะ มันเป็นเพีย ฉีดยาเท่าใดแห่งตาย
อยู่ไส
ฮะ
อยู่อยู่ไร่นั่น
เออ มันเป็นเพีย ฉีด ฉีดเท่าใดแห่งตายครับแม่ไปฉีด แก่น้ำ ลากน้ำลากพื้นลากตองลายดังแตะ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 
อิหยังรถ
เออ มันลากหนัก แก่พื้นมาขอทาน พอจะได้หรือมา
ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ฮะ
พ้อกันคลิปหน้าครับ
พัน พันห้า